5 จังหวัดหลอนน่าไปเที่ยว บอกให้จังหวัดนั้นมีอะไรบ้าง ผมขอลงใต้ก่อนแล้วกัน ลงไปที่ใต้ก่อน จังหวัดแรก สุราษฎร์ธานีนะครับ
อืมเพิ่งไปมาด้วย
สุราษฎร์ธานีเนี่ยแบบเป็นถิ่นที่นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็มีที่เที่ยวเยอะมาก
อ่าใช่
ใช่
ๆส่วนใหญ่จะเป็นหมู่เกาะนะที่เขาไปเที่ยวกัน
อ่า ทะเลสวย
เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำเลยเกาะนี้เลย เกาะเต่า
อืม
สวยมาก
เคยได้ยินมา
ทะเลสวย หาดสวย ภูเขาสวยงาม
อ่า
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเกาะเต่า เป็นสถานที่ที่เอาไว้คุมขังนักโทษทางการเมือง
โอ้
อืม
นักท่องเที่ยวที่พักเนี่ย ยุคนี้นะเขามักจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบได้ยินเสียง เหมือนคนอ่ะ เอานิ้วขูดผนัง คือเวลานอนในโรงแรมอ่ะเขาก็จะเหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเอานิ้วขูดผนัง หรือคนแบบ
เสียงเล็บอะไรเงี้ยเหรอ
ทำอะไรกับ เหมือนคนทำอะไรแบบต่อกำแพงหรือแบบ ทำอะไรสักอย่างอ่ะ ตอนกลางคืน ประมาณว่าเหมือนเสียงนักโทษอ่ะที่เขาพยายามหาทางหนีพยายามขูดกำแพงพยายามอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเป็นวิญญาณนักโทษที่ตายที่เกาะที่ต่อไปยังอยู่ที่สุราษฎร์เขาศก
อื
เขาศก
ม
นะครับ
เพิ่งไป
<laughs> เขาศก
อืม
<coughs> ตอนนี้เป็นอุทยานนะครับ เขาเรียกว่าเขาศกเมื่อก่อนอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่าเขาศกเขาเรียกว่าบ้านศพ
ศพหรือศพ
บ้านศพ
อืม
เรียกว่าบ้านศพเพราะว่าตรงเขาศกเมื่อก่อนมันจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เหมือนเกิดโรคระบาดในหมู่บ้าน
อืม
นะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตกันมากมาย ก็คือพอเดินไปในหมู่บ้านน่าจะช่วงนั้นน่ะก็จะเจอศพ
อืม
ของชาวบ้าน เยอะแยะมากมายทุกบ้านเขาก็เลย มีการพูดกันว่าเป็นบ้านศพนะเป็นชื่อเรียกสมัยก่อนนะสมัยก่อน
อืม อืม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 
สมัยนี้ก็เปลี่ยนมัน เขาไม่เรียกกันแล้วเขาเรียกเขาศก
แล้วเขาโศกสวยมากเลยนะ
นะครับ สวยมากใช่เป็นอีกที่ที่อยากให้เที่ยวกันผมยังไม่เคยไปเลย
ใช่ผมไปมาแล้วสวยสวยมากเลย
อยากไป อืมใช่อ่ะอีกที่หนึ่งน้ำตกวิภาวดี
อืม
อันนี้เคยผ่านวันตาไหม
ผ่านผ่านแต่ไม่ได้แวะ
อันนี้ออกจากทะเลมาเป็นน้ำตกละ ยังอยู่ที่สุราษฎร์อยู่น้ำตกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นน้ำตกอยู่ในป่า
อืม อืม
สวยมากแล้วก็มีวัยรุ่นไปเสียชีวิตที่นั่น เยอะมาก
อืม
ช่วงน้ำเยอะช่วงแบบว่า เล่นน้ำกันแล้วไม่ระวังอะไรเงี้ยทีเนี้ยด้วยความที่เขารอบๆน้ำตกมันเป็นป่าเขาว่ากันว่ามีคนเห็น เงาสีดำนะ
อืม
เกาะอยู่ตามต้นไม้เต็มเลย
อืม
เวลาเล่นน้ำกัน
โอ้ย
แล้วเขาจะเจอแบบนั้นนะครับ เป็นร้อยร้อยเงาอ่ะเขาบอกเหมือนคอยจ้องเหมือนเขาคอยจ้องจะเล่นคุณอ่ะง่ายๆงั้น
อืม
แบบเป็นตัวตายตัวแทนนี้นะครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมอืมเรื่องน่ากลัวนะเพราะเล่นเล่นน้ำอยู่แล้วเงยหน้าไปแล้วเจอ
เออเนี่ยอ่ะแถมให้อีกที่หนึ่งที่สุราษฎร์อันนี้เป็นตำนานเขาเรียกว่าสี่แยกไฟแดงหลอนไม่รู้ว่าไปสุราษฎร์ผ่านไฟแดงนี้กันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยอันนี้ตำนานคล้ายๆแบบยายสปีดเลยแต่อยู่ที่สุราษฎร์
อืม
ก็คือเป็นเด็กแว้นที่ไปแข่งรถแถวนั้น
เออ
แล้วเหมือนว่าไปทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเขาตาย
อา
อ่า
อืม
เวลาเขามาน่ะเขาจะเจอผู้ชายคนเนี้ยยืนไม่ใช่ยืนสิเขาเรียกว่านั่งอยู่บน เสาไอ้ไฟไม่นั่งอยู่บนเสาไฟจราจรอ่ะ
ฟุตบาท ฮะ
อืม
โอ้โหเฮีย
โอ้ยเหี้ยขึ้นมานั่งสูงเลยสัตว์
แบบนั่งห้อยขาอย่างเงี้ยพี่
อ่า ใช่นั่งห้อยขานะแต่ไม่มีขาทั้งขาไม่แต่เหมือนขาหายไปแล้วก็มีแต่เลือดหยดลงมาติ๊ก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 อย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
นั่นแหละเขาเจออย่างนั้นกันแล้วก็พวกเด็กแว้นจะเจอเยอะก็คือเจอคลานมาหาที่ล้อหรือแบบเกาะหลัง
อ๋อ
อะไรเงี้ยอืม
แบบนี้ feel แบบนี้เคยได้ยินบ่อยแบบบ่อยอยู่นะ
ใช่
เกาะที่ล้อเนี่ย
ใช่เพราะเขาก็มีความแค้นกับเด็กแว้นเยอะ
พอ พอคุณพูดถึงผมลอง
นะครับ
search แล้วแม่งแบบ
อืมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ในตรงก้านไฟแดงเขาจะขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นนะ
เฮียเฮีย
อืม
เออนะ
แล้วคือเป็นไฟแดงไงคือคุณต้องจอดไงถ้าสมมุติ
เออ
ใช่
ว่าแบบเป็นคนปกติอ่ะเห็นแล้วคุณต้องจอดอะเออคนลุกแต่ผมว่าไม่จอดหรอกคนส่วนใหญ่ถ้าเจอ
อืม
ใช่
แล้วก็โดนรถอีกฝั่งนึงอ่ะ
<chuckles> กูก็ไม่จอด
ชน
กูก็ไม่จอด <laughs> ไปเลยพี่ไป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 ต่อ ไปไปต่อไปอีกจังหวัดดีกว่ากาญจนบุรี <laughs> ไปกันบ่อย
โอ้ยชอบไปด้วย
โอ้ยอันนี้ของแท้
ไปกันบ่อยอะบอกเลยกาญจนบุรี
ขึ้นขึ้นชื่อนะจังหวัดเนี่ย
ขึ้นชื่อครับเพราะว่ามี
เขาเรียก
โอ้
อะไรบ้างมี
ว่าโค้งอะไรนะพี่
จังหวัดนี้เยอะมาก
เพราะมีอะไรบ้างมีรถไฟสายมรณะ
อ่า
อ่า เขาแบบว่าเต็มไปด้วยวิญญาณเชลยศึกที่มาสร้างรถไฟ
แล้วก็
นะครับ
เรื่องเล่าที่ใต้เขื่อนก็สุดยอด
อืม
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 เขื่อนเคยได้ยินแล้วแต่ว่า
โค้ง
อีกที่หนึ่งก็คือแถวในป่าแถวในป่าข้างทาง
อืม
แม่น้ำอะนะ
อืม
อืม
เขาบอกว่ามันมีป่าลับแลอยู่
อ่าใช่เขาบอกว่ามีที่การ
อ่า มีป่าลับแลอยู่จะมีคนเจออะไรแปลกๆเยอะแต่ถ้าสมัยก่อนสมัยเขาแบบสงครามโลกอ่ะเขาจะเจอแบบ เจองูยักษ์เว้ย
อืม
อืม
งูยักษ์เลยตัวแบบยาวแบบ40 เมตรได้มั้ง30-40 เมตรอ่ะ
อืม
ก็คือประมาณว่าแบบส่งคนงานเข้าไปในป่าเพื่อไปถางป่าทำทางรถไฟอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ส่งไป10 คนบางวันแม่งกลับมา5 คน
อืม
หายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ย
แล้วคนอื่นก็ไม่รู้ด้วยเหรอ
เออคนอื่นก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบจนแบบ
อืม
ต้องบุกเข้าไปแล้วเจอไปเจอถ้ำ
อืม
สักพักพออีกวันหนึ่งมาแม่งทหารเหมือนกับระเบิดถ้ำทั้งที่ไม่ควรระเบิดเพราะว่าถ้ำมันจะถล่มได้ถล่มถ้ำปุ๊บแม่งกลับไปแจ้งผู้บังคับบัญชาบอกที่ต้องระเบิดอ่ะเพราะว่าเจองูเนี่ย แม่งอยู่ในถ้ำแล้วแม่งก็ไล่แดกทหารอยู่
อืม
อืม
เป็นงูยักษ์นะครับที่กาญจนบุรี ก็คือมันก็เป็นตำนานแหละของจริงไม่จริงไม่รู้เออของจริงไม่จริงไม่รู้แต่มีรูปด้วยนะมีรูปด้วย
โอโบอา
อ้าวไม่รู้ด้วย
เคยมีจริงๆนะเว้ยในดึกดำบรรพ์อะ
เออแต่รูปก็ไม่ค่อยแบบเชื่อเท่าไหร่ว่าแบบจริงหรือเปล่าแล้วก็มีถ้ำลิเจียอีกถ้ำหนึ่งที่กาญถ้ำลิเจียนี่คือเขาจะบอกว่าเป็นถ้ำที่ทหารเอาไปเอาสมบัติอะไปฝังไว้ไปแอบไว้
ลอง search ดู
อืม
ก็คือใครเข้าไปหาสมบัติอะก็คือ จะไม่ได้ออกมา
อืม
คนที่ออกมาได้ก็คือไม่เจอสมบัติ
อืม
นะส่วนใครที่เขาคาดว่าคนที่เจอก็ออกมาไม่ได้ ทุ่งใหญ่นเรศวรนี่ก็อีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นเสือสมิงในป่าที่ทุ่งใหญ่
อืม
แล้วก็เขาชนไก่
อ่าฮะ
ตำนานเยอะ
เออ
อันนี้
อันเนี้ยตำนานเลย
ตำนานเลย
ของตาย
ส่วนนี้ สุดๆเลยอันนี้
มีคอมเมนต์มาพี่
ว่า
อ่า พี่สมอครับเขาบอกว่ามีใครเคยผ่านสะพานห้วยดองไหมครับเมื่อห้วยตองว่ะ
ห้วยตอง
อ่า
ห้วยตองนี่จังหวัดไหนไอ้สุราษฎร์ปะ
ผมเคยได้ยินเรื่อง
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เหรอ
เรื่องเล่าบ่อย
เพชรบูรณ์นะถ้าจำไม่ผิด
อืม เพชรบูรณ์
มันเหมือนก็ แต่ชื่อมันก็เหมือนมีหลายที่อยู่นะ
ห้วยตองอะไรที่เป็นห้วยห้วยอ่ะหลายจังหวัด
ๆอืม
ก็แบบจำไม่ค่อยได้
เพชรบูรณ์ขอนแก่น แต่ถ้าถนนก็น่าจะต้องเพชรบูรณ์แหละ
อืม
เพชรบูรณ์ครับจากที่ search มา
อืม
สะพานพ่อขุนผาเมือง
ตำนาน อ่ะโอเค
เพชรบูรณ์นี่ก็ผมเคยเล่าไปแล้ว
อืม
เรื่องของพี่ต้น ที่ขับรถ
อืม
อ่า
แต่รอบนั้นกูไม่ได้บอกนะว่าอยู่ไหนอะ
เอ้ยวันรอบนั้นกูบอกอยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ
แต่กูไม่ได้บอกสถานที่กูบอกสถานที่ที่ยอดฮิตเฉย
อืม ครับ
อืม
เออ
ไปเพชรบูรณ์ก็น่าจะรู้อยู่
เออ อ่ะออกจากกาญจนบุรีก่อน
ๆเส้นเพชรบูรณ์
ไปโคราช
อ่าโคราชที่บ้านผมครับ
อ่า
โคราชบ้างเองอ่ะออกจากกาญไปโคราช
แม่นครับ
ถูกใกล้ๆกันเลยนี่นะ
มึงจะทำหน้าอย่างนั้นทำไมมันน่ากลัววะไอ้บิ๊ก
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันเลย
อ่าพี่ก็น่ากลัว
ใกล้ๆเลยใกล้ๆมึงอะใกล้เลยไอ้สัส
<laughs> อ่ะโคราชเขาว่าเมืองย่าโมถูกไหม
ครับใช่พี่
อ่า
เพราะงั้นเราไปกันที่ลานย่าโมก่อนเลย
อ่า
โอ้ยเหี้ย
เพราะเขาบอกว่ามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่อยู่ตรงแถวๆลานย่าโมเป็น10 ปีต้นนี้ไม่เคยถูกตัด
อืม
อยู่ตรง
ลองไปหาดู
ริมน้ำ
อ่าเกือบถึงริมน้ำคือต้นอื่นอ่ะเวลาขึ้นรถอะไรเขาจะตัดเป็นลาน แต่มันจะมีต้นเนี้ยต้นเดียวที่มันไม่เคยถูกตัดเลย
มาห้ามแตะอย่างเงี้ยห้ามแตะ
แล้วก็ เวลาเขาสร้างทางเดินอ่ะต้องอ้อมต้นไม้ต้นเนี้ยถึงจะเดินต่อได้เออ
อ่า อ่า แต่วันนั้นผมกับบิ๊กไปโคราชไม่เจอต้นไม้
อ่ะ เจออะไรครับ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่
เจอใบไม้
เจอตอนคืนไปไม่ตื่นมาเลย
<laughs>
อีกที่หนึ่งมันเป็นอันนี้ป่ะพี่บ้านมอญปะ
เออ อีกที่หนึ่งเหรอที่ไหนโคราช
เคย ที่โคราชอ่ะพี่เคยได้ยินไหมบ้านผีมอญอะ
บ้านผีมอนเนี่ย
เออดังมากที่โคราชเนี่ยบ้านผีมอญ
เออเคยได้ยินแต่บ้านผีอ่ะจะไม่ค่อยเอามาตอนนี้เพราะว่าจะเอาที่ที่แบบเป็นสถานที่ที่เราไปเที่ยวได้ด้วย
อ๋อ
หรือแบบผ่าน
ที่เที่ยวได้อืม
อ่า นี่ที่ที่สองที่โคราชเขาเรียกว่าสุรนิทัศน์เป็นสถาปัตยกรรมที่โคราชนะ ทำจากเส้นลวดขึงอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบทรงเหมือนเป็นประตูเหล็ก แล้วก็มีเส้นเลือดขึงเส้นเลือดไอ้เส้นลวดขึงอยู่อย่างนี้
อืม สนุก
เออ เขาบอกว่า น่ะจะมีคนไปนั่งอยู่บนเส้นลวด
อืม
อืม
เวลาคนนี้เขาเจอจะมีคนไปนั่งอยู่บนเส้นลวด
อืม
อยู่นั้นบ่อยๆอันนี้อีกที่หนึ่งอันเนี้ยกูอ่านแล้วกูงงมากเลยมันเป็นนวัตกรรมที่แบบเฮ้ยมีด้วยเหรอวะตึกหมุนได้ตึกหมุนได้ที่ โรงเรียนราชสีมา
อ่ะขอเล่าให้ฟังได้ไหม
อ่า
คืองี้มันจะมีอันนี้ผมอะไม่ได้เรียนราชสีมาหรอก
อืม
อ่าอาจจะพูดโรงเรียนก็ช่างไม่ช่างไปเถอะพูดไปแล้ว
ไม่เป็นไรดังดังโคตรๆ <chuckles> หาเน็ตเจอแบบเยอะมากอ่ะ
แต่ว่า มันจะมีตึกตึกหนึ่งพี่ผมอะเคยได้ยินว่าตึกเนี้ยมันจะมีล้ออยู่ข้างใต้เป็นตามมุมตามมุมตามมุม
อ่าใช่แล้ว อืม
ซึ่งบางคนที่เขาเคยเห็นคือเห็นแบบว่า มันพลิกไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมพี่
อืม
มันหันไปตามด้านด้านหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วตึกอะมันค่อนข้างหนักมากอยู่แล้ว
หมุน ใช่
มันไม่มีทางที่อยู่ๆจะพลิกไปนู่นไปนี่ได้
หมุนอย่างนี้ได้
ใช่
หนักมาก แต่เนี่ยที่เขาเจอขึ้นก็คือเจอแบบตึกทั้งตึกแหละหมุน
ใช่
อย่างเงี้ย
เออ โคตรหลอน
เออ
นึกสภาพดู
แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ เจ็ดเข้ <chuckles> เหนือจินตนาการมากแล้วก็เขาจะมีอันนี้นะซุ้มประตูพลอันนี้เป็นความเชื่อที่โคราชก็คือ อันนี้ไม่ได้หลอนอะไรแต่ว่า เป็นความเชื่อที่โคราชว่าใครก็ตามมาลอดใต้ประตูเนี้ย ครบ3รอบจะได้เมียเป็นคนโคราช
อุ้ย
<chuckles>
จริงจริงวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยเจ ไอ้เชี่ยเจเพิ่งถ่ายคอนเทนต์นี้ลง IG มัน
เหรอ
เออเจเพิ่งเล่นคอนเทนต์เนี้ยลง
เออ
TikTok ด้วย
ใช่ใช่ดูอยู่ดูอยู่
เออ คือใครมาเขาบอกว่าถ้ารอด2รอบเหมือนจะได้ มาตั้งถิ่นฐานที่โคราชนะ
อืม
เออ
แล้ววันนั้นเมียมึงรอดไปกี่รอบเจ
แต่ถ้ารอด
โอ้ยรอบไปหลาย take อยู่พี่
<chuckles> เมียเกิน3นะ เกิน 3แล้วเป็นไงไม่รู้นะ
เออ เออ
ไปไหมนิวนิวเราไปกันไหมเพื่อน
เออ
เออ
ไอ้บิ๊กไปบิ๊กไป
อืม
ฮะเราไปกันดีกว่า
<chuckles>
จะกู standby เหรอ
ใจสดอย่างเรา
เออมาอีกที่หนึ่งระยองกลับมาจากโคราชไประยอง <chuckles> นั่นแหละที่เล่ากันสดๆเมื่อกี้เลยระยอง
โอเค
มี3ที่เลยที่คิดว่า โอเคดังสุดละค่ายลูกเสือร้าง
อ่า
อื มอืม
อ่า
โคตรดังอันเนี้ย
ค่ายลูกเสือร้างมีคนมาทำหนังด้วย
อืม
มีคนผูกคอในสถานที่แห่งนี้นะครับผูกคอตาย แล้วก็มีการ ฆาตกรรมกันแล้วก็โยนศพลงแถวหน้าผา แถวค่ายลูกเสือ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีคนที่เห็น เหมือนกับเป็นลูกเสือรุ่นพี่อย่างเงี้ยอยู่ในป่า แล้วลูกเสือรุ่นน้องก็จะ คิดว่าเป็นคนที่อยู่ในค่ายแล้วเขาก็เดินตามไปอะไรเงี้ยสุดท้ายหลงป่า
ตาม
หาทางออกก็ไม่เจอเนี่ยอันนี้คือที่ค่ายลูกเสืออ่ะออกค่ายไปปุ๊บเราจะไปหาดแม่ลำพึง
อืม
อืม
สถานที่ยอดฮิตเลยแหละ
เขาบอกว่า เขาบอกว่ามีตายทุกปีนะครับ เพราะว่า น้ำแรงมาก
ใช่น้ำแรงมาก
คลื่นแรงมาก ก็เชื่อว่าคนแถวนั้นเขาแบบมีถึงกับพูดเลยว่าเป็นหาดกินคนเลยนะ
อืม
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 ไม่แปลกนะเพราะว่าคลื่นแรงมากและน้ำลึกมาก
ใช่น้ำลึกแล้วก็ตรงพื้นทรายเขาบอกว่ามันยุบ
เออใช่
ลงไปเป็นแอ่ง
อืม
ถึงจะ
คือ
แล้วมันจะวน
เล่นน้ำตื้นๆอ่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นหาดอื่น
มันจะดูดคนลง
มันจะค่อยๆไล่ไปเว้ย
มันจะสโลป แต่เนี้ยมันจะแบบ
อ่า รึบไปเลย
เออเล่นน้ำตื้นๆอยู่ถ้าเกิดว่าแบบพลาดก็คือ ลงไปเลย
ใช่
ใครได้ว่ายน้ำไม่แข็งแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ
อืม
<laughs> อันเนี้ยเราไปดูมาแล้วเอ้ยเราผ่านมาแล้วเราไปดูมาแล้วลุงชี้ให้ดูเลยนี่ไอ้หนุ่มบ้านหลังนี้แหละนี่เนี่ย
อ๋อ
อ่ามีรูปถ่ายด้วยเพราะกูถ่ายมา
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เตรียมพร้อมนะ มีธูปมีกระถางธูปอะไรวางของเส้นวาง
เออ เออ มาแต่ดังจริงเพราะว่าแต่ละช่องไปทำข่าวมัน
แต่สภาพแบบ สภาพไม่น่าอยู่
เยอะมาก
อืม
อืมแบบแต่ละช่องไปทำข่าว หมอปลาไป <laughs> ครับผม
อืม
บ้านตากอากาศบ้านตากอากาศร้างอายุ100
อืม
ปีนะ
ใช่
อ่า
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยจะได้เห็นว่าเปิดปิดหน้าต่างเองเลย
อ่า ใช่เป็นระบบออโต้ที่บ้านนะครับบ้านนะแบบมีการเปิดปิดหน้าต่างเองนะ
ใช่ใช่ แต่ที่มีคนอยู่นะ
เออไม่มีคนอยู่ใช่ นะถูกทิ้งไว้กลางเขาเรียกว่ากลางธรรมชาติเอาจริงว่าบรรยากาศมันดีมากนะ แบบ
เออ
รอบๆเป็นป่าแล้วก็มีริมน้ำอะไรเงี้ย
ต่อให้ตรงนั้นไม่
ไม่
ลองนึกถึงตอนกลางคืนดิ
เคยมีเรื่องเล่า
เออใช่
เคลื่อน
เออตอนคืนอ่ะ
ถ้าอยู่ในโหมดกลางคืนนะพี่
กูก็ไม่กล้าไป
อันไม่น่ามีไฟด้วยนะ
ถนนไม่มี
ใช่
ใช่
เคลื่อนที่ทางน้ำและยังมืด
เออ
ไฟก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มี
ที่เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวไปก็ผ่านทุกคน
เหมือนติดเกาะ
ก็กูว่าก็คือลุงอะแหละแนะนำทุกคน
ใช่
ใช่ก็คือคนขับเขาจะแนะนำทุกคนเลยไม่ต้องห่วง
นะน้อง เออไม่ต้องห่วงถ้า
คุณได้เห็นแน่ๆถ้าคุณได้ไปเที่ยว
คุณไปล่องเรือตรงเนี้ยแน่นอนลุงเขาจะชี้เลย
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าแกรนด์แคนยอน
เออเป็นแลนด์มาร์คที่แบบทุกคนต้องได้เจอนะครับ
เออ ต้องผ่าน
อืม
มันโหดมากนะคือไปฟังเจ้าของเก่าเขาเล่าเรื่องอะเด็กก็คือลูกเขาอะตอนนั้น4-5
อืม
ขวบมั้ง กลางคืนวิ่งมาเกาะขาเขาแล้วบอก พ่อพ่อ ผีผีผีแล้วเด็กก็ชี้ไปข้างบนบนบ้าน
อืม
ข้างบนหลังคา
ใช่ สไปเดอร์แมน
เออ เออแล้วน่ะเจอสไปเดอร์แมนอะเกาะอย่างเงี้ยตัวดำๆอะ
ไม่ใช่
ไอ้
ไมล์โบลาเลส
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยนั่นแหละเจอเขาเจอเกาะอยู่บนขื่อบ้านเลยก็อยู่ไม่ได้ก็ออกมาทุกวันนี้ก็ร้างแต่ก็
อืม
นักท่องเที่ยวก็ผ่านไปเห็นทุกวันนะครับ
อืมได้เห็นแน่ไม่ต้องห่วง
เออเราผ่านกลางวันอยู่แล้วไง
เออ อ่ะ
หรือว่าเราจะไป exclusive ไหมแบบให้ลุงพาไปตรง
เออจ้างลุงมา
โอ้โห เจ็ดเค
อุ๊ย
กูรอรถได้ไหม
ว่า ไม่ถึงลุงว่ะ เพราะเราต้องเดินเข้าไปไง มึงอย่าลืมสิ
ใช่
เออ
เดินผ่านสะพานไม้ไปเรื่อย
ไม่ถึงลุงว่ะ
ไอ้แค่สะพานไม้เดินเดินอยู่นี่ก็จะแทบทะลุไปข้างล่างแล้วนะ
ๆแล้วก่อนจะถึงลุงก็ต้องเจอสัตว์เจ้าก่อน
เออ
เออ
โอ้โฮ
อ๋อเราขึ้นตรงศาลเจ้าเลยนี่หว่า
ใช่
เฮ้ยแต่เราขึ้นไปตรงนู้นได้นี่
ใช่
เออเราขึ้นตรงปากทางได้
ขึ้น เออ ขึ้นปากทางดีกว่า เดินเข้ามาทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส
เอา survival
<chuckles>
Survival
ให้ดี
เออ
เหี้ยอะไรล่ะ จะไป
แสดงว่ากลางดึก
ให้ดีไม่ไปดีกว่า
เขาเรียกอะไร
<chuckles>
ปกติหนังจะต้องรอดูตอนจบว่าจะเหลือกี่คนนะ นี่
อืม
เออ
กว่าจะไปถึงลุงอะจะเหลือกี่คนก่อน <chuckles>
<laughs>
เอาง่ายเดินเดินเข้าไปปุ๊บมันก็หายหมดแล้วนะ
เอาจริงๆแค่ขับรถเข้ากูว่าก็น่ากลัวแล้วอ่ะทางอะ
<chuckles> ออกมาไม่ได้แล้ว ใช่ใช่
แล้วตอนกลางคืนอ่ะน้ำขึ้นด้วยป่าชายเลนตรงนั้นอ่ะ
อืมใช่น้ำจะขึ้นมาก็จะได้บรรยากาศนะครับ
ว่า
ประมาณ
<chuckles>
นี้
วงแตก
อันนี้ประมาณนี้ อ่ะแถมให้อีกจังหวัดเดียวแถมให้
อืม อ่า
ขึ้นเหนือไหนๆไปสุราษฎร์มาเหนือเลยดอยอินทนนท์
อืม
อืม
ดุมากทั้งผีป่าทั้งอะไรแล้วก็เคยมีปอบอาละวาดที่บนดอยด้วย
อืม
อือฮึ
อืมแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เครื่องบินตกอ่ะจำข่าวได้ไหมนั่นแหละ
อืม เออ
เขาก็บอกว่าชาวบ้านก็ยังเห็นเครื่องบินมาตกนะอืมชาวบ้านก็ยังเห็นเครื่องบินมาตกแต่ไม่มีเสียงเครื่องบินตกนะแต่เห็นเครื่องบินตก
เป็นภาพซ้อนเหรอ
เออแล้วก็เห็นแบบ
ภาพเหมือน
คนแบบผู้เสียชีวิตแบบอยู่ในป่าอะไรเงี้ย
อืม
อืมมันยังเห็นอยู่ยังมีอยู่
อืม
เออ
เออ อีกที่หนึ่งดอยกาดผี
อืมสมชื่อ
ชื่อนี้เลยดอยกาดผีสวยมากๆคือ เขามันเป็นจุดสูงสุดที่แบบว่าทะเลหมอกมั่งแบบ รอบอะ
อืม
แล้วสวยมากเลยแต่ว่าที่ชื่อว่าดอยกาดผีอะเพราะว่าเขามีตำนานว่าทุกพระคืนวันพระมันจะมีตลาดบนดอยเว้ย
ใช่ เพราะว่า
เออ
กาด ภาษาเหนือกาดแปลว่าตลาด
อ่า
ตลาดผี
ดอยกาดตลาดผีใช่ก็คือเห็นเป็นตลาดเลยแต่ว่าพอจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นตลาดร้างๆตอนแรกเห็นเป็นไฟนะเห็นมีคนเยอะๆสักพักเดิน
ใช่เป็นตลาด
อืม
ไปเริ่มร้างเริ่มคนหายสักพักก็ไม่มีอะไร
อันนี้น่ากลัว
เออ
อันนี้น่ากลัว
เหมือนเราโดนหลอกอะพี่
ใช่
หลอกก็เป็นอะไรทุกอย่าง
เหมือนที่คิดว่าเราเดินเข้าไปอะ 6 คนนะ ถ้าตลาดมันค่อย ๆ ก็ไม่อยู่ไหม
<chuckles>
น่ากลัวนะอันนี้
ผมนึกภาพจริงๆนะถ้าผมไปเที่ยวกับพวกพี่ด้วยเนี่ยแล้วเจออะไรแบบเนี้ยจริงนะพี่ผมอาจจะเลิกคบกับพวกพี่เลยก็ได้นะ
เออนะ ไม่เกี่ยว
จริงๆนะ
<laughs>
มึงต้องเข้าใจว่าคนเจอมีไม่กี่คนหรอก <chuckles> พวกมึงก็เที่ยวกันไปเถอะ
อืม
คนเจอ
<chuckles> ปล่อยพวกกูเจอไปเถอะไอ้เหี้ย
กูอย่างเงี้ย กูอย่างเงี้ย ไอ้ทัศน์อย่างเงี้ย
อืม
ใช้ชีวิตปกติ
ใช่
เออ ผมมีหน้าที่ปากแจ๋วมาพวกพี่มีหน้าที่เจอแล้วกัน
ใช่ อ้าวโยนบอมให้กูอีกแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
เหี้ยจัดเอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น
คนท้าไม่เจอคนเจอไม่ได้ท้าไอ้สัตว์อ่ะอีกดอยหนึ่งนิดนึง
อืม
เออ
ดอยเนี้ยไม่มีชื่อแต่มีตำนานว่ามีคนถูกผีวิ่งไล่ตาม
อือฮึ
บนดอยไม่ใช่ผีธรรมดาด้วยนะเป็นผีชาวกะเหรี่ยง
อืม
อืม
วิ่งเลยเหรอ
คอยาวๆ
คอยาววิ่งตามเลยเหรอ
วิ่งไล่เลย คอยาวๆแล้วคอจะยาวขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เข้าใกล้เราคอจะยาวขึ้นเรื่อย
อู้ย
เฮ้
กลัว
ๆแล้วก็คอจะแบบอย่างเงี้ย
ตายกูตายเหี้ย
โยกไปโยกมาแล้ววิ่งเข้ามาแลบลิ้นหลอกเลยนะแล้วคอก็ค่อยๆยาวค่อยๆยาวอัน
โอ้โห
สุดเสียงอะ
นี้
กูกรี๊ดสุดเสียงอะ
กูตายเหี้ยกูตาย
เออที่สุดท้ายคือลัดดาแลนด์
อืม
อืม
ซึ่ง ทุกคนเข้าใจผิดว่าลัดดาแลนด์เป็นหมู่บ้านนะไม่ใช่นะครับ ลัดดาแลนด์เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนสถานที่เที่ยวของ คนเชียงใหม่คล้ายๆแบบยังไงอ่ะเหมือนจะเป็นดรีมเวิลด์ก็ไม่ใช่นะ แต่คือเป็นสถานที่ที่แบบมาเด็กๆมาเที่ยวกันเออใช่เป็นถ้าเป็นยุคก่อนก็คล้ายๆแบบเป็นที่ที่แบบมีงาน
เหมือนสวนสนุกอย่างเงี้ยเหรอ
festival จัด
อืม
อ่า
ตรงนั้น
อ่า
มีโชว์อะไรเงี้ยนะ
นะ ใช่เขาเรียกว่าลัดดาแลนด์
มีกองโชว์เนี้ย
อืม คือเจ้าของลัดดาแลนด์เขาออกมายืนยันว่าที่ปิดเนี่ยไม่ได้ว่าผีดุหรืออะไรแต่คือแบบมันก็ผ่านไปตามกาลเวลาเฉยแต่ว่ารอบๆพื้นที่อ่ะมันก็มีเหตุฆาตกรรมเยอะ
อืม
มีเกิดเหตุบ่อย นะครับ หนังก็คือ GDH ก็เอามาสร้างหนังเป็นหมู่บ้านลัดดาแลนด์จริงไม่ใช่หมู่บ้านนะ เป็นพื้นที่
อืม
ที่เขาไปจัด
อืม
festival 50 กว่าปีที่แล้วประมาณนั้น นะทุกวันเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเหมือนโดนแบ่งซื้อไปแล้วจะทำอะไรก็ไม่รู้ ใครสนใจก็ลองไปดูได้เผื่อที่ก็ยังขายอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้
แล้วก็บอกก่อนว่าทุกที่ที่พูดไปอ่ะที่เป็นชื่อสถานที่อะไรเงี้ย คือเราไม่ได้แบบเฮ้ยที่นี่ผีดุคุณอย่าไปไม่ใช่นะ คือทุกที่ที่บอกไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีนะครับ
สวย
ก็อยากจะสวยอ่ะ
คือเอาง่ายๆว่าทุกวันนี้เขาก็ยังจะไปเที่ยวกันอยู่
อ่า
ใช่
ซึ่งคนปกติเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวกันสนุกสนานอยู่แล้ว
ใช่ มันไม่ได้แปลว่าคุณไปแล้วคุณจะเจอ
มันคือที่ธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็
ใช่
สิ่งที่เราเอามาเล่าต่อกันเนี่ย มันก็คือ สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเขาเอ้ย เล่าต่อกันมาว่าเอ้ยตรงนี้มีผีมีอะไรอย่างงี้
เป็นตำนานของจุดๆนั้น
อ่า
แต่จริงๆอะไปเที่ยวกันเถอะ
อืม ใช่
เพราะ
ไปเที่ยวได้แต่แค่ว่า
ถึงพวกผมจะ เล่าว่ามีตรงนู้นตรงนี้ พวกผมก็ยังจะไปเที่ยวกันอยู่ดี
ใช่แต่
อืม
อะไร
แค่อยากให้มองว่า ไปเที่ยวก็ไปสนุกแต่ต้องมีสติด้วยเวลาเที่ยวแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ง่ายๆว่า
นะในแต่ละที่
มันไม่ใช่ว่าทุกคนไปแล้วจะต้องเจอ
ใช่
อ่าใช่
มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็
อืม
เที่ยวอย่างมีสติ เราก็สำรวมกันหน่อยว่า ให้เกียรติสถานที่แค่นั้นแหละ
อืม
อ่า
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นที่ธรรมชาติก็รักษาขยะ
ใช่
รักษาความสะอาด แค่นั้นแหละ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ
Yeah ครับ อา ประมาณนี้
ประมาณ
เนี่ยที่จบหล่อจัดเลยอะ
<chuckles>
ไม่ว่า
แต่แล้วถึงมีผีก็ไปเที่ยวได้นะครับ
ใช่
อืม
หลอนแต่น่าเที่ยว
สดทุกคืนพฤหัส สามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Play Stayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน